ทศชาติชาดก ชาติที่หนึ่งพระเตมีย์ แสดงถึงการบำเพ็ญเนกขัมมบารมี คือการออกบวชหรือออกจากกาม พระเตมีย์ชาดกเป็นชาติที่หนึ่งของทศชาติชาดก ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตกาลชาตินี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเตมีย์ เป็นราชโอรสของพระเจ้ากาสิกราช กษัตริย์เมืองพาราณสี และพระนางจันทรเทวี โหรหลวงทำนายไว้ว่า พระเตมีย์มีลักษณะประเสริฐ จะได้เป็นพระราชาธิราชที่ยิ่งใหญ่เมื่อพระเตมีย์พระชนมายุได้1 เดือน ทรงเห็นพระราชบิดารับสั่งลงโทษมหาโจร ก็ทรงตระหนักว่าการเป็นกษัตริย์นั้นต้องทำบาป ต้องสั่งลงโทษผู้อื่นที่ทำผิด พระเตมีย์นึกหาวิธีให้ตนไม่ต้องทำเช่นนั้น เทพธิดาทรงได้ยิน จึงปรากฏกายให้พระเตมีย์เห็น และแนะนำให้พระเตมีย์แกล้งเป็นคนใบ้ หูหนวก และง่อยเปี้ย ตั้งแต่นั้นพระเตมีย์ก็ทรงแกล้งทำเป็นคนพิกลพิการ พระองค์ต้องทรงอดทนต่อการทดสอบของพระบิดาหลายประการ และพระเตมีย์ก็ไม่ทรงหวั่นไหว และไม่ทรงเคลื่อนไหวตลอด 16 ปี กษัตริย์เรียกเหล่าโหรหลวงมาปรึกษาว่าเมื่อพระเตมีย์มีอาการเช่นนี้จะทำอย่างไร เหล่าโหรหลวงได้ทำนายใหม่ว่าพระเตมีย์จะกลายเป็นกาลกินี ทำให้บ้านเมืองและประชาชนเดือดร้อน และขอพระองค์สั่งให้นำพระโอรสไปฝังที่ป่าช้า จะได้พ้นจากอันตราย ด้วยความเป็นห่วงบ้านเมืองและประชาชนของกษัตริย์ จึงต้องทำตามคำขอของเหล่าโหรหลวง และได้ตรัสสั่งให้นายสารถีนำพระเตมีย์ไปฝังที่ป่าช้า เมื่อพระนางจันทรเทวีทรงทราบก็ทรงร้องไห้คร่ำครวญกับพระเตมีย์ว่าท่านรู้ว่าพระองค์ไม่ใช่คนง่อยเปี้ย ไม่ได้หูหนวก ไม่ได้เป็นใบ้ และเศร้าโศกมาตลอดเวลา 16 ปี ถ้าถูกนำไปฝังก็จะทำใจไม่ได้ พระเตมีย์แม้จะทรงสำนึกในพระคุณของพระมารดา แต่ขณะเดียวกันก็ทรงรำลึกว่าได้ตั้งอธิษฐานไว้จะไม่ก่อการทำบาปใดๆ และไม่ยอมละความตั้งใจ นายสารถีได้พาพระเตมีย์ไปที่ป่าช้า และเมื่อไปถึงป่าช้า นายสารถีก็เตรียมที่จะขุดหลุมฝังพระเตมีย์ พระองค์ทรงแสดงให้นายสารถีเห็นว่าไม่ได้พิกลพิการแต่อย่างใด และทดสอบร่างกายด้วยการยกรถเกวียน นายสารถีเห็นเช่นนั้น จึงทูลจะพาพระองค์กลับวัง แต่พระเตมีย์ตรัสตอบว่าจะไม่กลับไปอีกแล้ว พระองค์ทรงได้ตัดขาดจากความยินดีในสมบัติทั้งหลาย และบำเพ็ญเนกขัมมบารมีเป็นเวลาถึง 16 ปี เพื่อปรารถนาที่จะออกบวช นายสารถีได้ฟังก็เกิดความยินดี และจะขอบวชอยู่กับพระองค์ในป่าช้านี้ด้วย แต่พระองค์ทรงให้นายสารถีกลับไปทูลเรื่องราวให้พระราชาทราบก่อน เมื่อนายสารถีได้กลับไปกราบทูลพระราชาว่าพระเตมีย์ไม่ได้พิกลพิการ แต่เหตุที่แสร้งทำเป็นคนพิการ เพราะไม่ปรารถนาจะก่อเวรทำบาปอีกต่อไป พระเจ้ากาสิกราชและพระนางจันทรเทวีเสด็จไปที่ป่าช้า พร้อมด้วยข้าราชบริพารและชาวเมือง แม้จะคัดค้าน แต่ก็ทรงปลาบปลื้มถึงประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ในการออกบวชของพระเตมีย์ที่ทรงยอมละทิ้งราชสมบัติเพื่อออกบวช หลังจากนั้นนางจันทรเทวี และข้าราชบริพารรวมทั้งชาวเมืองประชาชนในเมืองพาราณสี จึงพากันพร้อมใจออกบวชจนได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติพ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์เมื่อตายไปก็ได้บังเกิดในสวรรค์